ตู้ใส่เสื้อผ้าของเฮาเนาะ อันนี้อายุก็ส่ำมันตู้เย็นเลยเนาะพี่น้องยี่สิบปี แล้วก็ตอนนี้ก็บ่สามารถที่จะใช้งานได้เพราะว่าปลวกกินเบิดแล้วนี่ เดี๋ยว
ลมพัดผ่านพี่น้องอ้อบ้านนี้แฮงเต็กพี่น้องปวก
โตเกียวเบิ่งนี่เลย เพิ่นกินออกแล้วนี่วังนี้บ่ไม่หวานอนได้นี่
เบิ่งตัวปวกไต่พี่น้อง อืม สบายด
สบายดีี มื้อนี้เราสองคนกะสิมารีวิวบ้านหลังเก่าให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมเนาะ เพราะว่าในคลิปขึ้นบ้านใหม่เพิ่นมาคอมเมนต์หลายท่านเลยว่าอย่าลืมบ้านหลังเก่านะ
โดย
รีวิวให้ดูหน่อย ซึ่งเฮากะถ้าขึ้นบ้านหลังใหม่เสร็จเรียบร้อยที่เฮาเคยเว้าเนาะสิมารีวิวบ้านหลังเก่าให้เบิ่งว่า มันเป็นแบบใดเฮาเว้าความจริงหรือบ่เพิ่นเว้าเนาะว่าปลวกหั้นกินบ้านเฮาแล้ว สิมารีวิวให้เบิ่งพี่น้อง ถ้าเฮารีวิวอันตอนที่บ้านยังบ่เสร็จแหละก็สิมีดราม่าเว้าให้เฮาเนาะว่า ทำให้คนสงสารเหรออะไรยังไงเนาะ และมื้อนี้เฮากะสิมาเปิดเผยบ้านของเฮาเลยเนาะพี่น้องบ่มีบ่มีแบบว่าบ่มีเฟกเนาะ ความจริงเบิดทุกอย่างพี่น้องเอ้ย เฮาสื่อสารออกด้วยความจริงใจเลยมื้อนี้ น้องน้อยก็ได้ขึ้นมาเก็บข้าวเก็บของ อันที่เฮายังใช้ได้อยู่หั้นนะพี่น้อง ลงไปใช้อยู่ลุ่มเนาะ ยังเก็บบ่เบิดดอกพี่น้อง สิมารีวิวให้เบิ่งก่อน ไป ไปบัดนี้เราสิพาขึ้นขั้นไดของเราไปเลย ขั้นไดนี่แหละที่อั่นแม่เพิ่นเว้าว่า ขึ้นหลายก็เจ็บข้อเข่าแล้วก็เจ็บแอวพี่น้องเอ้ยเพราะว่า เนาะนี่เนาะนี่เหมือนออกกำลังกายเลย มาขึ้นมาเลย เครื่องก็ยังหลายอยู่เลยพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นอันผ้าเข้าเนาะที่ เฮาได้แต่งกินข้าวยามกลางคืนเนาะพี่น้อง นั่งกินอยู่วางนี้เลย นี่ผ้าเข้ายังอยู่อันนี้ก็ นี่ ข้าวของก็ยังอยู่เนาะปกติเลย ว่างนี่แหละที่อันน้องน้อยเหยียบแหละ เพิ่นลุบลงเป็นห้อยนี่เลยพี่น้องนี่ อุ้ยอุ้ย นี่เนาะ
ปวก
นี่ปวกกินเบิดแล้วเด้อพี่น้องย่างก็ต้องให้ระมัดระวังเนาะ เพราะว่าอันตรายเกิดได้ทุกเมื่อเลยนี่ นี่เบิ่งเลย
ปวก
นี่ ข้างใน อันนี้คือข้างในเป็นแบบห้องนอนตะกี้เนาะ นี่เลย นี่ อันนี้คือว่าปวกมันกินเบิดแล้วเด้อพี่น้อง อยากให้ดู นี่ปวกกินเบิดแล้ว ก่อนสิได้ย้ายออกไปนอกข้างนอกเนาะก็คือว่า ว่างนี้ค่ะปวกคนกินเบิดแล้วเราก็ ย้ายออกย้านว่า เกิดอันตรายพี่น้อง ตากล้องย่างก็ให้ระวังเนาะ นี่ อันนี้ก็เป็นผ้าเนาะที่เราใส่ถุงไว้ย้านปลวกกิน ถ้าเราบ่ใส่ถุงไว้ก็คือปลวกเพิ่นสิกินเลยได้ผ้าของเรานี่ นี่วางนี้เพิ่นก็กินแล้ว นี่โตเกียว นี่เนาะนี่ นี่เนาะตัวปลวกยังเห็นคาตาอยู่เลยพี่น้อง เพราะว่าก็บ่แปลกหรอกเนาะเพราะว่าเป็นบ้านไม้ปลวกเพิ่นมักอยู่แล้ว ข้าวของเครื่องใช้หลายๆอย่างเลยนี่ ปลวก คืออั่นเป็นเสื้อผ้าของน้องน้อยเนาะ น้องน้อยเคยอั่นปะไว้แหละปลวกเพิ่นน่ะกินไปครึ่งโต เราเสียดายขนาดเลยพี่น้อง อันนี้ก็ปลวกกินไปแล้ว บ้านหลังนี้เราก็สิบ่ได้รื้อถอนเด้อพี่น้อง เราก็สิปล่อยเพิ่นไว้แบบนี้เลย เพราะว่าพี่น้อง เอฟ ซี บอกว่าบ่ต้องถอนเนาะ เราก็พยายามรักษาไว้นี่แหละ เพิ่นบอกว่าให้ถ่ายรูปบ้านหลังเก่าแล้วไปอัด อัดใส่กรอบแล้วก็ไปติดใส่บ้านใหม่เอาไว้เบิ่งเพิ่นว่าเนาะ เว้าไปสั่งขนาดปึ้มธรรมะเนาะของน้องน้อย เพิ่นก็ยังกัดกร่อนแล้วนี่
อืมสิฮักแล้วตัวนี้อืม
เวลาย่างก็ให้ระวังเด้อ เดี๋ยวสิมาให้เบิ่งอัน อันนี้พี่น้อง อันนี้เป็นตู้ใส่เสื้อผ้าของเราเนาะ อันนี้อายุก็ส่ำมันตู้เย็นเลยเนาะพี่น้อง ยี่สิบปี แล้วก็ตอนนี้ก็บ่สามารถที่จะใช้งานได้เพราะว่าปลวกกินเบิดแล้วนี่ มัน มันใช้บ่ได้แล้วนะพี่น้อง เป็นตู้ใส่เสื้อผ้าของเราเองเนาะ นี่ เวลาที่เราอั่นสิถ่ายคลิปนะพี่น้องตอนนั้น ตอนเราเฮ็ดคลิปใหม่ๆเนาะ เวลาที่เราจะแต่งหน้าหรือว่าสิทำผมเราก็สิได้ขึ้นมาแยงบ่อนนี้ นี่ มาแยงแหวนบ่อนนี้เลย มันก็สิม่วนๆเนี่ยเนาะ เพราะว่าอายุอานาเพิ่นก็บ่ได้น้อยเด้พี่น้องเอ้ย เกือบเกือบๆส่ำน้องน้อยพู้นใดนี่
ซาวซาวปียี่สิบปีแล้วพี่น้อง
อืม ยี่สิบปี
ยี่สิบกว่าปี
และบ่อนนี้ก็เป็นบ่อนที่เราหั้นย้าย ย้ายที่นอนมาอยู่บ่อนนี้แหละ เดี๋ยวสิให้เบิ่งพี่น้องว่า เป็นหยังเราจักฟ้าวขึ้นบ้านใหม่ไวๆเนาะ เดี๋ยวโตเกียวยับไปพุ่นก่อน นี่ นี่เลย ก็คือปลวกเพิ่นสิอยู่ใต้เราเลยเด้อพี่น้องนี่
ใต้ที่นอนเลย
ใต้ที่นอนเลยบ่ฮู้ว่ามันจะลุมื้อใด นี่นี่
อันนี้ก็ใส่ยาฆ่าปลวกก็ได้พี่น้อง
ใส่แล้ว นี่ อันนี้คือเหตุผลพี่น้องเหตุผลที่แท้จริงเลย บ่บ่มีอันเฟกบ่มีขี้ตั๋วอิหยังเนาะเฮาเฮาอั่นเปิดเผยออกมาด้วยใจจริงเลยเฮาก็สิได้มาเปิดเผยเบื้องลึกก็คือในมื้อนี้นะพี่น้องเฮาเฮาจะบ่เจอดราม่าเนาะนี่โทรทัศน์ในความทรงทรงจำของเฮาในวัยเด็กเลย อันนี้อายุก็ส่ำตู้เย็นเลยเด้อพี่น้องซาวซาวปีแล้วตัวนี้ก็
ยี่สิบกว่าปี
บ่สามารถที่จะใช้ได้แล้ว เพราะว่าเพิ่นก็เบิดอายุการใช้งานแล้วพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิเก็บไว้เบิ่งเนาะเก็บไว้เบิ่งว่าเทื่อหนึ่งเฮาก็เคยได้อั่นเบิ่งโทรทัศน์ร่วมกับพ่อแม่อ้ายเอื้อยน้องพี่น้องตัวนี้ เก็บไว้ แปลงก็บ่สามารถแปลงได้แล้ว แปลงหลายเทื่อจนว่าช่างบ่รับแปลง <laughs> นี่แหละพี่น้องบ่อนที่น้องน้อยนอนเนาะวางนี่บ่อนแม่หวานอนนี่โตเกียว
ลมพัดผ่านพี่น้องอ้อวางนี้แฮงเต็กพี่น้อง
โตเกียวมาเบิ่งนี่เลย
ปวก
เพิ่นกินออกแล้วนี่วางนี้บ่อนแม่หวานอนได้นี่
เบิ่งตัวปวกไต่พี่น้อง
อืมนี่อืมนอนกลางคืนกะนี่นะโตเกียวนี่นี่ระแวงได้พี่น้องเอ้ยนอนกลางคืนค่ะ
จะมาสิลุมื้อใดเนาะ
โดย และก็กลางคืนหั้นสิหนาวหนาวหนาวเป็นพิเศษพี่น้อง
หนาวเพราะว่าลมพัดผ่านตลอดเลยพี่น้องบ่นอนเนาะ ที่นอนเฮานี่
แม่นหนาวแบบว่า แม่เพิ่นก็บ่สู้สบายเนาะตอนที่นอนอยู่เรือนหลังนี้น้องน้อยคือกันเพราะว่ากลางคืนนั้นสิหนาวเย็นระเยือกขนาดเราต้องได้ห่มผ้าหนาๆนอนบ่เต็มอิ่มอีกเดะกลางคืนค่ะ นี่เลยปวก อันนี้เราก็สิได้รื้อรื้อลงไปเนาะแล้วก็อันนั้น อันนั้นไว้
ตอนนี้เบาอ้ายพี่น้อง เพิ่นนอนอยู่เทิงนี่เนาะ เพิ่นยังบ่ย้ายลงไป
แม่เราก็ได้บอกว่าอ้ายเนาะว่าให้ลงไปนอนอยู่เรือนลุ่มนำกัน แต่ว่าเหตุผลของเพิ่นก็คือ เพิ่นว่าว่าเพิ่นอยากอั่นอยากอยู่เรือนหลังนี้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เพราะว่าเพิ่นนั้นมักเป็นคนมักม่วนเนาะมักที่จะเปิดเพลงฟังยามเหมือนกลางคืนน่ะพี่น้อง เพิ่นเลยว่าว่าขออยู่บ่อนนี้อืม
เพิ่นแบบอยากอยู่สันโดษอยากอยู่สันโดษอยู่คนเดียวเพิ่นเป็นผู้ชาย
ขออยู่บ่อนนี้แบบสบายจิตสบายใจแล้วก็ฟังเพลงม่วนๆเพิ่นว่าเนาะนี่หลักฐาน
<laughs> ตู้บ่อายพี่น้องเพิ่นเปิดฟังคนเดียวเพิ่นนี่แล้วก็อันนี้ที่นอนบ่อายนี่ เสื้อผ้าเพิ่นก็อยู่นี่เลย
แต่ว่าบ่อนบ่อายอยู่นี่ก็ปวกกินอยู่ได้ทางลุ่มอะแต่ว่า
กิน
ยังกินบ่หลายปานใดเนาะ
บ่อนที่ว่ามันสิหักแล้วค่ะ ก็คือเอาไม้ค้ำไว้ให้อยู่หลุมเด้อพี่น้องสิพาไปเบิ่ง
นี่เลย ตัวนี้
อยู่ทางหลุม
แม่น
สิพาไปเบิ่ง
ไปเราสิพาไปเบิ่งทางลุ่มเลย นี่เด้
นี่ บ่อนนี้แหละที่ว่ามันสิหักแล้วแหละบ่าวอ้ายเพิ่นได้ตัดไม้วิก มาตอกใส่พี่น้องนี่ อันนี้คือไม้ที่ตอกใส่
แม่น
ตัวนี้ กับไม้ตัวสีขาวนี่เนาะ
เวลาย่างกลางคืนคือบ่ต้องย่างแรง เราสิพยายามบ่ย่างแรง จั่งนั้นมันสิหัก
นี่เลยมันสิหักแล้วเป็นเป็นคือบางกลางเลยเนาะนี่
คันบ่เอาไม้ค้ำไว้นี่หักแล้วแหละนี่
หักเดี๋ยวนี้เอาไม้ค้ำไว้
เอาไม้วิก ไม้หยังนะ ยูคาลิปตัส ค้ำไว้
อยู่เทิงนี่หนาวหนาวคืออัน ตอนขึ้นบ้านใหม่เฮาเนาะ คนที่เพิ่นมาเพิ่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำอยู่เทิงนี่นะเพิ่นก็ว่ามันหนาวเย็นอยู่เทิงนี่หนาวได้
แม่น
หนาวแฮง ลมพัดตลอดเลย
แม่นแหละ เราก็ รู้สึกดีใจหลายเนาะ ตั้งแต่มื้อเริ่มต้นเฮ็ด YouTube เราก็บ่คิดว่าเราสิได้เรือนงามงาม เรือนอั่น อยู่แบบ
ที่ว่าแน่นหนาถาวรเนาะ
แน่นหนาถาวร
แบบว่าเรือนบ่รั่วฝนฝนบ่รั่วหั้นนะพี่น้อง
โดย จั่งใดก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกท่านเด้อที่คอยเป็นกำลังใจ คอย support บ่ข้ามโฆษณา แล้วก็ หยิบยื่นช่วยเข้ามาเนาะ น้องน้อยก็รู้สึกซาบซึ้งในน้ำใจเพิ่นอีหลีเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ เพิ่นก็อิโตนเราแหน่หั้นแหละ เพราะว่า ที่เราได้ถ่ายคลิปไปหลายหลายคลิปเนาะ เราก็ได้ถ่ายคลิปอยู่หว่างกองตารางนี้ เพิ่นก็แนมเห็นนั่นนี่นี่นั่น เว้าเรื่องอั่นเรือนครัวก็น้องน้อยก็บ่อยากพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปเบิ่งปานใด เพราะว่ามันรกแรงพี่น้อง เพราะว่าหยัง ข้าวของนี่บ่แม่นว่าเราบ่เก็บเด้อพี่น้อง เราหั้นเก็บเมี้ยนมัดไว้เรียบร้อย แต่ว่าลมหั้นมันแรง มันก็พัด พัดไปคือเก่าหั้นนะพี่น้อง เราก็เก็บจนเมื่อยเก็บแล้วเนาะ ฮอดมื้อนี้ก็ เราก็ได้อยู่บ่อนที่มันอบอุ่น น้องน้อยก็ได้ลงไปนอนอยู่อั่นเรือนลุ่มพี่น้อง สิเว้าความรู้สึกให้ฟังเนาะ น้องน้อยหั้นได้นอนหลับเต็มอิ่ม แล้วก็รู้สึกว่าอบอุ่นร่างกาย มีความสุข กว่าอยู่อั่นนี่เนาะ อยู่นี่แล้วมันเป็นอิหยังที่ว่างว่างหน่อยหนึ่งแล้ว เพราะว่า ไม้ที่เราขึ้นไปใส่ปลวกกินเพิ่นก็หล่นลงมาหล่นลงมาเฮ็ดให้เราเอาแก๊สเอาหยังไปใส่หั้นแหละเนาะพี่น้อง แต่ว่าเราก็สิ เก็บความทรงจำทั้งเบิดทั้งมวลเนาะ เอาไว้อั่นให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมต่อต่อไป สมมุติว่าเพิ่นมาเที่ยวเนาะ เพิ่นอยากมาเบิ่งเรือนหลังใหม่ของเราก็สามารถมาเบิ่งมาชมได้เด้อพ่อแม่พี่น้อง เนาะ นี่ตัวเขียวเรื่องลุ่ม น้องน้อยหั้นเจ็บเดะมื้อน่ะ
น้องน้อยเป็นคนเหยียบลุได้นี่พี่น้อง
แม่น เจ็บ เจ็บขา เจ็บแข้งเลยมื้อน่ะค่ะ นั่นแหละพี่น้องเอ้ย คันบ่เฮ็ด YouTube ก็บ่ได้บ้านหลังใหม่ เนาะ ก็ เราก็ดีใจหลาย สำหรับห้องน้ำเนาะ ห้องน้ำทางข้างลุ่มบ่าวอ้ายกำลังสืบต่อที่จะ เฮ็ดให้มันเสร็จสิ้นเด้อพี่น้อง
อืม
หนาวเลย <laughs> ยังใส่เสื้อแขนยาวเลยบัดนี้ค่ะ
หนาวแห้งละพี่น้องเอ้ย สิได้ต้มน้ำอาบแล้วบาดนี้
แม่นเดี๋ยวเราสิ
เพราะว่าเครื่องทำน้ำอุ่นที่ เอฟ ซี ฝากให้นะเรายังบ่ได้ติดตั้งเทื่อเพราะว่าห้องน้ำยังบ่แล้วเนาะพี่น้องอยู่บ้านหลังใหม่
โดย เนาะในแต่ละมื้อเราอั่นกินข้าวกินน้ำก็ ลมมานี่แหละเพิ่นก็ปลิวขี้ฝุ่นใส่กับข้าวกับน้ำเนาะแล้วก็อยู่ทางเทิงก็ อันนั้นคิดมาแล้วก็อีตนขวัญตัวเองอยู่เดะพี่น้อง อยู่มา หลายปีเราก็มีความอั่นอดทนเอาเนาะว่าสักมื้อหนึ่งต้องได้ดีว่าซั้นต้องได้เรือนหลังใหม่ให้แม่อยู่ก็ความฝันนั้นก็เป็นจริงแล้ว เป็นจริงแล้วแล้วก็รู้สึกดีมกดีใจบ่รู้ว่าสิเอาคำใดมาเปรียบเปรยเลย เอ้า น้องน้อยสิขอตัวไปอั่นต้มน้ำอาบก่อนเด้อพี่น้อง ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพแหน่เด้อเพราะว่า อากาศหนาวแล้วอยู่ทางลาวเราเนาะอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นก็เริ่มหนาวแล้วเพิ่นว่า สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามและ กราบขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่บ่ถิ้มบ่ปะครอบครัวสาวลาวเซโนเนาะเพิ่นยังให้กำลังใจและ support ตลอดมาและตลอดไป สบายดี บ๊ายบาย